ชาลีได้พูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้ว่า ถ้าเป็นม้าที่เกิดในคอกของเรา การฝึกนะครับจะฝึกเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้วันนี้เป็นวันที่ ม้าสปอตอายุครบ1วันคือเกิดเป็นวันที่2นะครับชาลีเข้าไปในคอกเขา พยายามทำความคุ้นเคยกับเขา นะครับสิ่งแรกทำก็คือให้เขาดมมือให้เขารู้ว่ากลิ่นนี้นะเป็นกลิ่นที่ต่อไปจะเป็นมิตรกับเขาแต่ว่า ม้าแม่ม้านะครับแม่ม้า ก๊อปปี้ซึ่งก็เกิดที่ในคอกนี้แหละครับ ในลานม้าเขลางนี่แหละแต่ว่าเขาห่วงลูกเขาเขาจึงกัน ชาลีก็ทบทวนนะครับ ลูบม้าสปอตและขณะเดียวกันก็ไปลูบ ม้า ก๊อปปี้นะครับให้เขารู้ว่าสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ทำความคุ้นเคยกับเขานะ อันนี้สักประมาณวันที่3นะครับวันที่3ชาลีจัด เนื่องจากชาลียังขังทั้งแม่ทั้งลูกอยู่ชาลีจึง ตักน้ำใส่ถังมาไว้ ม้าสปอตนะครับ ก็ เรียนรู้ว่าแม่เขากินน้ำและขณะเดียวกันพอเขาโผล่หัวออกมาให้หาชาลีชาลีก็ลูบเขานะครับชาลีก็ลูบเขา ทำความคุ้นเคยกับเขา วันนี้เขากินน้ำเป็นเหรอครับวันนี้เริ่มกินน้ำเป็นแล้วก็พอเอาฟางมาให้แม่ เขาก็พยายามเรียนกินฟางนะครับดูนะครับเขากินเคี้ยวๆนิดนิดนึงแล้วก็พยักหน้า กินไปได้นิดนึง นะครับ นี่คือขั้นตอนการฝึกให้ ม้าสปอตกินอาหารเม็ดนะครับชาลีเอาอาหารเม็ด ใส่ในมือแล้วก็เอาให้เขาดม ทีนี้เวลาลูกม้านะครับลูกม้าเขาจะกินถึงแม้เขากินอาหารจากมือเราหรือ เขาก็ยังดันดันดันมือเนื่องจากว่า เวลาเขากินนมเขาจะต้องดันดันนมแม่เขาแล้วแม่น้ำนมแม่ถึงจะไหลเพราะฉะนั้นเวลาเราตักอาหารให้เขา ถึงแม้ว่าจะอยู่ ในมือเขาก็จะดันมือ อันนี้ เพื่อเป็นการเตรียมให้ม้าได้กินได้สะดวกชาลีจัดถังใส่อาหารม้าแยกให้ลูกม้าต่างหาก นะครับอันนี้ ลูกม้าสปอตเรียนรู้ชาลีเอาอาหารให้แม่เขาแล้วก็ให้เขานิดนึง นะครับม้าสปอตก็หัดเลียกินสักนิดเดียวเองครับ ไม่ถึงกำมือ นะครับอันนี้หัดกินอาหารในถัง ชาลีเตรียมหญ้าสดให้ม้าตัวอื่นและก็ให้แม่เขาด้วยให้แม่ม้าของสปอตด้วย สปอตเขาพยายามจะเรียน แล้วเนื่องจากว่าเขายังกิน จากพื้นยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ชาลีจึงเอาหญ้ามาใส่ในถังไว้ถังอาหารให้เขา นะครับสักเส้นสองเส้น เขาก็หัดกินจากในถัง นะครับจากในถังอันนี้ เป็นวันที่ ม้าสปอตอายุครบ7วัน ชาลีฝึกบทเรียนต่อไปก็คือให้ฝึกให้เข้าฝูงคือปล่อยจากคอกที่ขังเขากับแม่เขาให้เข้ามารวมฝูงครึ่งชั่วโมงแรกก็ตื่นเต้นนะครับ ม้าแอนดาก็ไล่ทั้งแม่ทั้งลูกเพราะแอนดากำลังเป็นวัยรุ่น แล้วหลังจากนั้นครบครึ่งสักผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี ขั้นตอนนี้นะครับอายุ7วันชาลีทำเสียง เพื่อให้เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่า ให้ม้าสปอตเดินเข้ามาหาเขาก็เข้ามาหา นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ม้าสปอตอายุได้ครบ15วันนะครับครบ15วัน ชาลี ฝึกบทเรียนที่1คือฝึกบทเรียนการเชื่อฟังคือฝึกให้เขาก้มหัว นะครับฝึกให้เขาก้มหัวเพราะฉะนั้นชาลีก็เอามือลูบหัวเขา แล้วก็ กดหัวของม้าสปอตลงนะครับวิธีการฝึกคือว่า ถ้าม้ายอมนะครับต้องปล่อยทันทีแล้วก็ชมนะครับชาลีปล่อยแล้วก็ ออกเสียงไปด้วยว่าเก่งเก่งแล้วก็มือตบไหล่นะครับลักษณะที่มือตบไหล่คือเป็นตำแหน่งที่ม้ารู้ว่าอันนี้ เป็นสิ่งที่เราชมเชยเขาแล้วเขาจะจำ ลักษณะนี้ตลอดจนโต นะครับในช่วงคลิปที่ไม่ได้เห็นนะครับคือตั้งแต่วันที่ ม้าสปอต อายุได้8วันถึง14วัน เฉลี่ยเตรียมพื้นฐานนะครับ เตรียมพื้นฐานความคุ้นเคยนะครับคลิปก่อนหน้านี้ชาลีฝึกความคุ้นเคยให้เขาแต่ว่าคลิปที่ยังไม่ได้ถ่ายมาให้เห็นก็คือฝึกความคุ้นเคยชาลีลูบตัวเขาลูบตำแหน่งโน้นลูบตำแหน่งนี้ ม้าสปอตเป็นม้าที่หวงหูและหวงหน้าผากนะครับหวงหัวมากกว่าม้าตัวอื่นๆเพราะฉะนั้นกว่าจะถึงรูปในคลิปที่วันที่16นะครับชาลีเตรียมพื้นฐานให้เขายอมให้ม้าสปอต ยอมรับว่าการจับหัวไม่ต้องหลบนะครับวันนี้เขาไม่หลบแต่ก่อนหน้านี้หลบจังเลยครับ ลูบตำแหน่งอื่นได้ลูบคอได้ลูบตัวได้แต่พอมาจับหูจับหัว จะสะบัดหนีแต่วัน ในคลิปนี้เขายอมรับแล้วครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ การฝึก ก้มหัว นะครับการฝึกก้มหัว เป็นการฝึก การเชื่อฟังบทเรียนที่1ให้แก่ลูกม้า แล้วเป็นพื้นฐานสำหรับการสวมขุมซึ่งจะทำในวันต่อๆไป